มันทะเลาะกันเนาะ ไอ้ฝักมันก็ขู่ ไอ้นี่เสียงอะไรล่ะไอ้กระรอก อ๋อกระรอกมันเข้าโครงการคนละครึ่ง มันมาขโมยมะม่วง แกจะร้องทำไมล่ะกระรอกตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยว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  กระรอกมันเข้าโครงการคนละครึ่ง มันมาลักมะม่วงกินทีละครึ่งลูกครึ่งลูก แล้วมันก็เหลือไว้ ไหนล่ะไหนล่ะ อุ๊ยอุ๊ยเสียงดัง แอบไปไหนล่ะ สุกใดไหนจะเท่า ตัวเนี้ย ร่วงหมดมันกินครึ่งลูกแล้วมันก็ทิ้ง แต่มันมีคนมาหาดักนะกระรอกพวกเนี้ย หาเอาไปขายที่อะไรนะสวนจตุจักรอะ แต่ยายพินไม่ให้เขาแย่หรอกยายพินสงสารไง มันก็เลยจะเยอะอยู่แถวเนี้ย ไหนล่ะ โอ้มีแมวด้วยนะเนี่ยพวกแกนี่มากันเยอะแยะหมดมากันยังไงนะฮะ ไหนล่ะเนี่ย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  เห็นหางเป็นพวงพวงเห็นไหมนะ อันนั้นอันนั้นอันนั้น อันนั้น อันนั้นอันนั้นอันนั้น หางกระดุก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 อะ เห็นไหม มันเรียกพวกมากินแน่เลย นี่พินจะถ่างยังไงล่ะเนี่ย เต็มที่ยังเนี่ย โอ้เต็มที่แล้วก็ได้เท่านี้เนี่ย เห็นไหม ไอ้ปูด ไอ้ปูดนี่แกมาตะมืดเลยล่ะเนี่ย พาไปดูนกกระปูดก็มาแต่มืดเลย มารออ๋อนุ่นตัวนี่ตัวนู่นนู่นนู่น ยอดกล้วยนะตัวนึงนะเห็นไหมน่ะนกกระปูดอะ แต่นู้นร้องแล้ว เห็นไหมน่ะน่ะน่ะนกกระปูดนะตัวไปแล้วตัวนึงนะแล้วนี่อีกตัวนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ยอดไม้นี่อีกตัวนึงเนี่ย มาประชุมอะไรกันล่ะเนี่ย อ๋อข้างในมันมีมะม่วงสุกมันร้อยแหว่งไปหน่อยนึงแล้ว กระรอกมันคงจะบอกว่ากูจองแล้วจองแล้วแน่เลย ที่ร้องเนี่ยกลัวใครเขาจะแย่ง เจาะไปหน่อยนึงแล้ว อ๋อร้องจองไว้กูจองแล้วกูจองแล้วกูจองแล้วแน่เลยกูเอากูเอากูเอา โธ่พวกแกเนาะปลูกก็ไม่ได้ปลูกยังจะจองกันอีก นี่มันมะม่วงฉันนะแกจะมาจองกันได้ยังไงเนี่ยฮะ ไอ้ปูดดูไอ้ปูดไอ้ปูดเนี่ยมัน กระรอกก็มาขโมยมะม่วง นกกระปูดก็มาขโมยกับข้าวเอาไปแล้วไอ้ปูด โอ้โหโจรเข้าบ้านแต่เช้าเลยยายพิน ไหม จะอยู่ยากขึ้นทุกวันนะป่ะเนี่ยบ้านเรานะฮะไปพาไปชมสวนกัน เนี่ยพาไปชมสวนสวนบอนยายพินดีกว่า ยายพินจะบอกว่า วันก่อนนะมีน้องมาจาก ไหนนะ จำไม่ได้แล้วพิจิตรเนาะเอาบอนมาขายให้ยายพินแกน้องแกผ่าไว้แล้วก็ขายไม่ได้เนาะ อ๋อนกกระปูดเนี่ย นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายนกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย พามาดูเนี่ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่า ไอ้นี่ยายพินจะพามาดูอะไรแต่มืดเนี่ยดูเนี่ยดูละมุด พอรดน้ำบอนเข้าไปดูเนี่ย ดกจนกิ่งหักอะละมุด <laughs> แต่ยายพินไม่ได้กินหรอกเพราะมีนกมากินอะไรกินไง ยายพินถือว่ายายพินพอหาของกินได้ไงอันนี้เอาไว้ให้แบ่งให้สัตว์บ้างเพราะว่า ช่วงเนี้ยเขาไม่ได้ทำไร่ทำนากันใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ทำไร่ทำนา มันก็เลยจะไอ้นี่หาของกินยากไงพวกนกอะพวกนกพวกกระรอกอะ ของกินบางอย่างมัน พอแบ่งปันได้ยายพินก็จะแบ่งปันให้นกให้หนูมั่ง เนาะ แต่มาพามาดูเนี่ย เขาใช้ไอ้นี้ดีอะยายพินว่าดีอะใช้ตะกร้าเห็นไหมตามที่ร้านขายผลไม้เนี่ยเขาวางขายลูกละสี่บาทห้าบาทอะ ตะกร้าที่เขาใส่องุ่นใส่ผลไม้มาจากจีนอะจีนอะพี่จีนอะ แต่มันจะเป็นตะกร้าไม่มีคุณภาพนะมันจะไม่ค่อยเหนียวไม่มีความเหนียวเหมือนตะกร้าไทยเรานะ แต่ แต่ยายพินว่ามันดีอะ ทำให้ใส่ใส่ไปเนี่ยดูเนี่ย น้องเขาใช้ถุงกี่นิ้วก็ไม่รู้ยายพินก็เรียกไม่ถูกหรอกเนาะ ประมาณสามนิ้วอะจ้ะถุงน้ำจิ้มอะขนาดถุงน้ำจิ้มอะจ้ะ ลูกบอลน่ะนะ ใส่ถุงน้ำจิ้มมาเลยเห็นไหม ใส่ดินให้เต็ม ทีนี้ ถ้าเป็นบอนบ้านนอกกับบอนในเมืองอ่ะจะสังเกตง่ายจ้ะ บอนบ้านนอกจะใช้ดินเหนียวจ้ะ ใช้ดินเหนียวดินก้นบ่อก้นคลองใส่ ต้นไม้มันก็อ้วนสมบูรณ์ ไม่ไม่แบบไม่ฟึกวักฟึฟ้าฟึฟ้าแบบ งามแบบใบแต่นั่นๆลงๆเหล่งๆเฉยๆนะ นี่มันจะงามแน่นจ้ะ เห็นไหม และการวิธีการเรียง เขาเรียงแบบนี้เลยจ้ะเห็นไหม เป็นแถวเลย กี่ต้น ห้าต้น ห้าต้นห้าห้าห้าต้นเดี๋ยวนี้กี่ต้น เจ็ดต้น ตะกร้าละสามสิบห้าต้นนับง่ายเรียงง่ายพอดีเป๊ะๆเห็นไหม สำหรับน้องๆหนูๆที่จะคิดว่าจะ แต่ว่า อะไรจะพูดยังไงดีสำหรับน้องๆหนูๆที่คิดจะทำเรียงอย่างเงี้ยก็ดีนะวิธีการแล้วว่าเวลาเราเอามาจัดการเรียงอย่างเงี้ยเขายกมาให้เราเขาก็ยกมาทั้งตะกร้าปุ๊บ อันตะกร้าปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเวลาเราเอามาจัดเรียงกันเนี่ยเห็นไหม เป็นตะกร้าตะกร้าเรียบร้อยจ้ะดูแลง่ายจ้ะ ใส่ถุงปุ๊บปุ๊บเรียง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 อีนี้ถุงใหญ่หน่อยหกต้น นี่เราก็นับง่ายจะเป็นแถวแถวแถวเป็นระบบระเบียบ เวลาเราเอามาเรียงมาอะไรเราไม่มีตู้อบอะจ้ะ แล้วก็เข้าที่ง่ายจังไหมล็อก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 กดล็อก ถ้าตะกร้ามันเท่ากันเวลาเราเรียงมันบล็อกล็อกบล็อกมันก็พอดีกันเนี่ยเห็นไหม ดูแลง่ายจ้ะ อันนี้บอนผ่านะจ๊ะบอนผ่าชิ้นจ้ะ พินก็พาเพื่อนๆมาดูว่ามันง่ายดีตื่นมาไม่รู้จะทำอะไรเนาะ เดี๋ยวจะพิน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 จะพาไปดูอีเหนา อีเหนาสีชมพูสวยมากจ้ะ อิเหนานะมันบอนเสน่ห์ใบไม้บอนนะมันมีหลายสีจ้ะ บางคนบอกพันนั้นสีนั้นพันนี้สีนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นมันไม่จริงจ้ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันจ้ะ แล้วแต่สภาพอากาศสภาพพื้นที่ที่เราเลี้ยงอะจ้ะ ดูนะ บอนบ้านๆก็สวยได้นะ เพื่อนดูนะ ดูอิเหนาดูกระดูกอะ จะสวยอะไรปันนี้เนี่ยอีนี้เหลืองอีนี้ชมพูอีนี้เหลือง ยายพินไม่ได้มีแต่บอนแพงๆนะจ๊ะบอนถูกๆยายพินก็มีเนี่ย แล้วก็สวยด้วยจ้ะ มีหลายคนบอกว่ายายพินทำคลิปให้ชมสวนของเจ้าของมั่ง บอกว่าใครๆว่ายายพินมีแต่บอนแพงๆไม่จริงจ้ะเนี่ย ของถูกยายพินก็มีจ้ะ เยอะแยะ ขอแค่เราตั้งใจปลูกเท่านั้นน่ะจ้ะตั้งใจปลูกตั้งใจดูแลสวยหมดจ้ะเนี่ย จะถูกหรือจะแพงก็สวย มองแล้วก็เพลินไหมล่ะ ตื่นมากินกาแฟแล้วก็มองบอนเพลินๆสวยๆ สวยจริงป่ะล่ะเพื่อนๆ ยายพินถึงบอกว่าแค่เราตั้งใจเท่านั้นน่ะจ้ะ แต่ลุง ลุงลุงคนเมื่อวานนี้บอกว่าคนปลูกบอนต้องหน้าตาดีด้วยบอนถึงจะออกมาดียายพินหน้าตาไม่ดีบอนเลยออกมาไม่สวย จากบอนที่ว่าไม่สวยไม่สวยเนี่ยพอเราเอามาเลี้ยงดีๆดูแลดีๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะ มันก็สวยจ้ะ มองยังไงมันก็สวยเนี่ยเดี๋ยวยายพินจะพาไปดู ไม่จำเป็นต้องมีตู้จ้ะตู้ยายพินสำหรับบอนเล็กๆเฉยๆที่เขา เกิดใหม่ๆอ่ะเขายังไม่มีความแข็งแรงยายพินจะใส่ตู้แต่พอใหญ่หน่อยปุ๊บยายพินไม่ได้เอาใส่ตู้เลยจ้ะ ก็ให้เขาสู้โลกอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย แล้วสีเขาก็สวยจ้ะ เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าบอนตากแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สวยเมื่อวานนี้ยายพินไปบ้านลุงเห็นไหม นี่นางไหมของยายพิน นางไหมนางเมยก็มีนะจ๊ะแต่มันยุบมันยังไม่ขึ้นจ้ะ นางเมยยุบไปวันก่อนเนี่ยนะจ๊ะเห็นไหม ความสวยของเขา สวยจริง ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจ้ะ ตอนนี้พอในไข่ นี่จ้ะ สวยจริงไหม เอามาดูลายใบเอาลายใบมาดูพรไอ้ไข่ มีเลขอะไรไหมจ๊ะพรไอ้ไข่ เอาไปดูข้างนอกกันให้แจ่มแจ่มแจ้งแจ้งเลย เอามาดูกันแบบจัดๆพรไอ้ไข่ แต่จะเห็นเลขสวยๆกันเนาะ ไม่มีเลขอะไรเลยยายพินดูไม่เป็น สวยจริงจ้ะพรไอ้ไข่ อยากให้ดูเฉยๆมาแล้วก็นี่จ้ะ บอนเสี่ยงทาย อิเหนาก็บอนไอ้พรไอ้ไข่อีนี้คือบอนเสี่ยงทายอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ ที่ที่เขาเสี่ยงทายกันน่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ต้นนี้อาจารย์เดี๋ยวยายพินหาดูหาให้ดูก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ ไอเนี่ยอันนี้คือ บอนเสี่ยงโชคนะจ๊ะ เขาดูลายใบลายเส้นกันยายพินดูไม่เป็นหรอกไอ้นี่คืออิเหนานะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวยายพินถ่ายรูปขึ้นหน้าปกไว้ให้นะ นี่จ้ะและนี่พรไอ้ไข่จ้ะ